ลอตเตอรี่เนี่ยหวยเนี่ยมันเป็นสินค้าอย่างเดียวที่เขียนไว้แปดิบแต่จริงๆคนขายขายได้ตามใจชอบอยากจะขาย120ก็ได้อยากจะขายร5 0ยหก็ได้อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เขียนว่าทํำไปด0ิในเมื่อรัดไลซซึ่งน้ํายาในการกำกับดูแลโดยสิ้นเชิงพูดว่าอย่างนี้ครับคือแล้วยังมีหน้าออกมาบอกว่าออกไปเดินตรวจ ไม่เคยเจอสลากแพงเลยคุณตรวจที่ไหนไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหมไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหมไปเดินไปตรงไหนก็เจอใช่ไหมคือคือในความรู้สึกของคนไม่เล่นเลยเนาะเราเรามีความรู้สึกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งนี่ก็คือบอนบ่อนการพนันของรัฐใช่ไหมแลเราตั้งชื่อชัดเจนเลยว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล เราฟังเหมือนรัฐบาลมาแบ่งให้เราแต่จริงๆรัฐบาลไม่เคยแบ่งใครเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกองตลาดเนี่ยก็คือยิ่งพิมพ์มามากเท่าไหร่เนี่ยก็คือเอาเงินจากคนจํานวนมากเนี่ยมาจ่ายให้คนจํานวนน้อยที่ถูกน้อยๆถูกถูกเยอะจริงห้ากสิบล้านเนี่ยอย่าหวังว่ารัฐเขาจะเป็นเงินจ่ายรัฐก็ไม่ได้จ่ายเลยเอาเงินจากพวกเราที่ซื้อไปแล้วแล้วไม่ถูก จ่ยายคนนั้นแล้วเราก็ดีจะไปกับเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยกินรวบรวบหมดทุกทางและการขยายของคุณเนี่ยนะขยายอีกเนี่ยเป็นการเพิ่มไรายได้ให้หน่วยงานของรัฐก็คือกองสลากใช่ไหม <c oughs> คุณเพิ่มมาแล้ว9เ <c oughs> ที่ยว10เที่ยวคุณยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันช่วยเรื่องราคาไม่ได้ถูกไหม คุณพิมพเพิ่มมากี่เที่ยวแล้วจาก37ล้านเป็นร้อยล้านแล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกโง่ประสมซากโง่ซ้ำสซากหรือเปล่าโง่แล้วโง่อีกคุณก็รู้วิธีนี้มันไม่ได้แต่คุณก็ยังจะทําวิธีนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนําว่าผู้บริหารกองสลากลาออกทั้งหมดเผื่อมีคนฉลาดคนนี้เข้าไปหวยอาจจะได้ถูกกว่านี้ค่ะ